สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นมุราสกิฮานานะนะคะ ซึ่งเป็นต้นดอกไม้นะคะ ที่ตระกูลเดียวกันเลยกับนาโนฮานะนะคะ หรือดอกผักกาดนั่นเองนะคะ แต่ว่าต้นมุราสกิฮานานะเนี่ยจะเป็นดอกสีม่วงนะคะ เมื่อวานลืมเอากระถางเข้าบ้านค่ะทุกคน เอาเขามาไว้ในเฮาส์ เฮาส์พลาสติกแล้ว เอาเขามาตากแดดนะคะ ให้มันอุ่นๆสักหน่อย เมื่อวานนี้ลืมสนิท ลืมสนิทมิตรสหายเลยนะคะ ปกติก็จะเอาออกมาตั้งไว้ตอนเช้า แล้วก็จะเก็บเข้าโรงรถในตอนเย็นนะคะ เมื่อวานนี้ลืมสนิทเลย เป็นแข็งมากทุกคน เป็นน้ำแข็งเลยนะคะนี่ <laughs> เคาะกัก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  ดูดิ เป็นน้ำแข็งอะ บี้ไม่ลงเลย แข็งมาก แข็งเป๊กเลยนะ ในดินมันมีน้ำเนาะ มันก็จะแข็งไปเลย <laughs> จะรอดไหมอะ แล้ววันนี้มาเจออากาศร้อนนะทีนี้ อยู่ในเฮาส์ด้วย วันนี้แดดดี ดูดิ แข็งทุกกระถางเลย จะรอดหรือเปล่าเนาะ จะได้ปลูกไหมทุกคน ดูดิ แข็งอะ ทุกคนเกิดปัญหาขึ้นแล้ว ลืมต้นไม้ไว้นอกบ้าน ดูดิ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ย จะรอดไหมนี่ <laughs> อันนี้ด้วย ที่เพาะใส่ถาดด้วยนะคะ ลืม เป็นอะไรไหมเนี่ย ตายแล้ว มาอัปเดตเบี้ยดอกไม้ของเรากันบ้างนะทุกคน นี่ ก็เริ่มงามแล้ว อากาศอุ่นๆ ก็เริ่มใบงามขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปปลูกแล้วนะ ประมาณนี้ก็คือปลูกได้แล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เราจะปลูกดอกมูราสกินะลงไปนะทุกคน ประมาณนี้ นี่ไล่มาจนถึงนี่ ดินไม่ค่อยดีนะ มาดูกันว่าเขาจะออกมาสวยไหม หรือยังไง ที่จริงปลูกช้านะคะ ประมาณเดือน 4 นี่เขาต้องได้ออกดอกแล้ว แต่เราเพิ่งจะมาปลูกนะ เขาให้ปลูกประมาณเดือน 9 เดือน 10 ของปีที่แล้ว พอมาปีถัดมาประมาณเดือน 4 เขาก็จะเป็นดอก อันนี้เพิ่งจะได้ปลูกนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาก็น่าจะ ที่จริงต้นเขาสูงมาก ต้นใหญ่มากนะ แต่เราปลูกช้า เขาก็อาจจะออกดอกทั้งๆ ที่ต้นเขายังเล็กอยู่นะ โอเค ตอนปลูกจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคน เราไม่เอาขาตั้งกล้องลงมานะ ก็ตัดภาพไปตอนที่เขาเป็นดอกเลยละกันเนาะ